ถ้าเป็นพี่อ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะได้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 โห
เร็วเลยเร็วเลยอ๋อเพราะว่ามันเป็นพี่เมย์อ๋อไม่
ไม่คือกลัว
ไม่กลัวกลัวกลัวแบบกลัวแบบลิ้นเป็นลิ้นเป็นแฉกไง
ดูหน้า
คือพี่อยากกินอันนี้ไง
งอนแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้นี่งอนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่งอน
ทำไมพี่ยังทำได้เลย แต่ก็ดี
blocking มัน
ไม่ไม่ชอบผู้ชายจับตัวมัน
ถ้าปูนทะลุ G ได้ก็โอเค
เป้า
อะไรนะ
G ถ้าทะลุ G ได้ก็โอเคแล้ว
แต่ week นี้
ถ้าขึ้นมา F เมื่อกี้ได้
ตรงที่ไม่ไม่เหนื่อย
มันมันมัน F มันเต็มนะแต่ F sharp เนี่ย
ทำไงอะอยาก
ทุกครั้งที่เธอส่งรอยยิ้มเข้า
อันนี้ A flat
พี่พี่เมย์เมื่อกี้ได้ยิน
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้ม
ได้ยิน
แต่จะบอกว่าซุปเปอร์แมน
เราชอบหน่วง
แน่นมาก
เราชอบหน่วงมากกว่าอีกเพลง
ดีไหมดีไหมพี่แมนดีป่ะพี่
ลายประสานแน่นดี
อ๋อนี่แบบแน่นมาก
คือหน่วงมัน
เขียนแน่นมาก
ใช่อะเราว่ามัน mass ไง คือเพลงเพลงฝรั่งก็เข้าใจฮะ
มันสนุก
เออมันสนุกเฉยๆแต่คือเราชอบเพลงหน่วง ถ้าเราเป็นคนดูเราจะชอบเพลงเพลงไทยทั้งหมดที่ที่พวกเราโชว์เราชอบเพลงไทย
เพลงนี้
แต่เพลงแต่จะบอกเพลงเลือกดีทุกเพลงนะที่เขาเลือกมาแบบ
ใช่
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ถ้าเลือกพูดตรงๆมาก็ถือว่าโอเคแล้ว
เลือกเพลงดีทุกเพลงแบบชอบ
แต่งตัดได้ไหม
พูดตรงๆนี่เราไม่เคยเห็นร้องที่เวทีไหนนะ
คือแบบร้องดีแบบเลือกเพลงดีทุกเพลง
แต่ของพี่ภูมิโหดนะพูดตรงๆอ่ะ
น้ำอยากได้อะไร
ก็โหดไงเป็นเป็น
โหดที่
จำไม่ได้เพลงอะไรไม่รู้ที่น้ำอยากได้
โหเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้หิวอีกละ
เออไม่ค่อยหิว
เรากินกัน
กินไม่กินกินไม่ลง จบไม่ลงคนมีแผล
ไม่อีนี่มันมันมันอยู่กับน้ำตลอด
ว่าจังซี่
ทีนี้ผู้ชายแปลกๆนะ เมื่อคืนพี่เข้าไปในห้องใช่ไหมมันแบบทุกคนหลับหมดแล้วเว้ยแล้วพี่เดินลากขาแบบทีหนึ่งฟุบไอ้มุกตื่นปุ๊บพี่เลยบอกเอ้ยมุกขอโทษแล้วมันนะพี่
แต่ทำไม่ดูทำไม่ดู
พี่นอนอยู่
มันก็
พี่ก็เลยเข้าไปก่อน
แต่นานทีจะเจอโชว์ดีๆอย่างนี้นะ เรานั่งดูแล้วแบบ
ใช่
ไม่แต่ดีทุกคนเลยนะ
พี่แบบพี่ก่อน
นึกถึงพี่ชมลงชมลงเราก็จะ
พี่อะไรเงี้ย
แนว
แล้วมันก็ ไปฟันดีนอนเลยพี่
แค่นี้นะ
เมื่อกี้นะก่อนขึ้นเวทีป่ะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่บอก
ทำอะไรไว้พี่อะโหทำอะไรไว้โห
อะไรอ่ะ
พูดเลยพูดเลยทำอะไรไว้พูดเลย
รู้ไหม
พี่ไม่ได้ทำอะไร
เสร็จแล้วอีกประมาณยังไม่ทันหลับก็บอก ตกใจอยู่ แล้วหนูก็เลยเอาผ้าห่มคลุมหัวแล้วก็กำลังคิดสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนวิ่ง ฟิบฟิบฟิบอะเสียงวิ่งอะก็เลยเปิดกันเปิดผ้าห่มมาไอเว กอดบ้าเลย ก็เลยแบบไม่รู้แบบมันฟังหน่วงตลอดเวลาเลยไงมันก็ร้อง
อ๋อใช่เพราะตอนขึ้นไปอ่ะมันนั่งฟังหน่วงอยู่หน้าห้องนั่งนั่งนวดอยู่
ร้องไห้เหรอ
แล้วมันก็มันก็ฟังหน่วง
เออมานั่งนี้นั่งนั่ง
ไม่มันมีคำหนึ่งที่แบบจึกลงอกเลยบอกว่าเป็น ที่ครูบอกว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนหมา
อืม
แล้วมาให้อาหารหมาแล้วก็ทิ้งไปประมาณเนี้ย
อืม
เจ็บตรงนี้โหน้องฟังเจ็บนะโห
อืม
โหแบบเฮ้ยเราไปทำคนอื่นมาเยอะไว้แล้วแบบโหแม่งโดนอะ
เออ
แต่นั้นกำลังเข้าเข้าตัวเองอยู่
คือมันไม่ใช่ คือเราเราเป็นคนทำเองอะน้ำเป็นคนทำน้ำเลยไม่ค่อยรู้สึกไงน้ำคนทำให้เกิดความรู้สึกหน่วงกับคนอื่นอะ
ชีวิต
เนาะ
ได้เนี่ย เราแบบ
ตอนนี้ที่พี่เหนียวมากหน่วงมาก
แค่นั้นนะเว้ย จุ๊บอุ่นอย่างนี้เลย
จุบปากพี่นะ
แต่ไม่ได้อะไร
เขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่บ้า
บ้าเนี่ยพี่
บ้า
ใช่เหรอ
เออแล้วพี่ก็เลยแบบ พี่ก็เลยเงยหน้าขึ้นมาแบบมองกระจกมองมองหน้าตัวเองเพราะกระจกมันอยู่ข้างหลัง
คนทำมาก็เห็นดิ
บายฝันดี
เห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วอย่างเงี้ย moment อย่างเงี้ยเห็นอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วโอ้โหพนัน
บอกได้ไหม
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เดี๋ยวก่อนนั่งไปแป๊บนึง
คือคือ
เมื่อคืนอะ น้ำอะเข้าไปคนสุดท้ายทุกคนหลับหมดแล้วยกเว้นเว แล้วน้ำอะ
กินวางกินอะไร
ฟังเอาเร็วๆเดี๋ยวปูน
บ้า
ฟังไหมเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวปูนมาเห็นปะไม่เล่าแล้วสักช้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่เล่า
แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยเวก็เข้ามาแบบ ร้องไห้แล้วก็แบบกอดเว้ยแล้วพี่ก็เลยแบบเฮ้ยโอเคโอเค
มันร้องไห้เหรอทำไมฉันไม่รู้เรื่อง
มันร้องไห้แล้วมันผมกอดน้องบนเตียงเลยคือแบบ
คนนี้จุบนี่คนนี้จุบนี่คือใคร
โอ้ย
เรื่องที่เราจับใจความได้คือ
แกไปจูบเวย์เหรอไม่ใช่ไม่ขอโทษยังอีกยังอีก
คือ เรื่องอยู่ว่า เมื่อวานที่ตอนคุย
ว่าแล้ว
ที่ตอนพูด แล้วพี่พูดถึงมุก ว่าแบบพี่แบบ ไอ้นี่กับ คือพี่ไม่รู้ว่าพี่แบบเข้าข้างตัวเองว่านะแต่คือรู้ว่าเรื่องเนี้ยคือทุกครั้งที่มองหน้าเวเวจะ เดินหนีแล้วหนีวิ่งหนีเลย
ไม่เข้าใจคือปูนพูดว่าปูนชอบเวปูนชอบมุก
ไม่ใช่คือปูนบอกว่าปูนปูนมองมุกแล้วปูนยิ้มมุกมีความสุขอะไรประมาณนี้คือคือมุกมันคือน้องสาวคนหนึ่งที่ปูนค่อนข้างที่จะ เอ็นดูมันมากเพราะสงสารถูกป่ะแล้วพอยิ่งเราสงสารมากๆเราคุยกับน้องเขาบ่อยๆเราเลยรู้สึกแบบเรารักน้องเขาไปแล้วคือเราเป็นน้องเป็นน้องนะ
เห็นปอนยิ้มก็รู้สึกยิ้มมาคือไม่ได้แบบ
เออมันไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งแบบเออมุกมาเร็วมาแบบว่าเอ้ย
แต่เหมือนเมื่อวานที่ที่เขาพูดแบบว่าทุกครั้งที่พี่เห็นหน้ามุกที่พี่เศร้าๆอย่างเงี้ยเวลาเห็นหน้ามุก
ไม่ต้องมุกไม่ต้องทำอะไรพี่ก็ยิ้มแล้วอย่างเงี้ย
เออคือมันเพราะแบบเราเราเห็น
แค่ พี่ก็ยิ้มอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังปูน ไหนๆก็ไหนๆแล้วปูนก็มานั่งแล้วคืออย่างนี้ว่า
พี่จะไปฉี่ใช่ไหม
หลังๆเนี่ย ปูนสนิทกับมุกมากกว่าเว
ใช่ใช่ไม่เกิดการเปรียบเทียบ
เราก็เป็นเราก็สนิทกับมุกมากกว่า คือ
มันไม่เหมือนกันพี่เมย์
ใช่เราก็นี่ไง
ที่จริงแล้วน้ำก็จะมันจะสนิทกับมุกมากกว่าถ้ามุก
มีเว
กับเอมเหรอ
เข้าใจไหมแล้วคือถ้าเราเป็นเวเรารู้สึกอยู่แล้ว
กับเอมเหรอนะ
น้องเนี่ยฟังอะไรพูดพี่พูดอะไรนะ
พี่เมย์พูด
มันเหมือนเวโดนแย่งความรักเข้าใจ
ประมาณนั้นเหมือนเหมือนมันเด็กเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยโดนแบบพ่อแม่ทิ้งไปรัก
ปูนต้องตรง
แหวนไม่พอมันยังนี่นี่
เปลี่ยนรูป
เปลี่ยนรูปลบรูปเก่าลบอะไรหมดเลย
ไม่คือตอนแรกพี่แกวาง ไว้วางไว้ตรงโซฟาแต่
แหวนเนาะ
วางนะพี่ว่าใช่ยินโทรศัพท์ให้หน่อยแต่ก็เปิดดูอีกอันหนึ่งเป็นของมุกอีกอันหนึ่งเป็นของมุก เปิดปุ๊บ มันก็เป็นรูปปะป๊าแต่ว่าไม่มีของมุกตรงนี้พี่ก็อันนั้นของพี่ฟังอ๋อ อันนั้นน่ะอันที่ไม่มีรูปหน้าจอของพี่แต่ก็ยื่นให้
ต้องตรง
แล้วพี่แกก็ พี่เปลี่ยนหน้าจอ
ไม่ค่ะ
เปลี่ยน
ตรงยังไงคือไม่คือเรา
ไม่น้ำอยู่ในเหตุการณ์ตอนเปลี่ยนเว้ย
มัน
เอาโทรศัพท์น้ำไปใช่ไหม
ถ้ามาหัวน้ำไป
แล้วโทรศัพท์มันก็อยู่กับมันมันฟังโทรศัพท์น้ำฟังหน่วงมันก็เล่นโทรศัพท์มันแล้วมันเดินขึ้นมาข้างบนบอกว่า เออมึงจะฟังต่อไหม จะฟังต่อ งั้นเอาของแกมาเดี๋ยวเอาไปชาร์จให้ ก็ก็คือแลกกันชาร์จเพราะว่ามันชาร์จไม่ได้เพราะมันเสียบโคมไฟอยู่แลกชาร์จมาแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ได้ดูหรอกก็ไม่ได้ดูของหรอก ไม่ไม่ไม่จะเปลี่ยน อะไรของมันไม่รู้
แต่ผมเราถาม
ก็ยืนรอมันเปลี่ยนอยู่นะแล้วเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่เป็น
ไม่คือ
ใช่
เราไม่รู้ว่าปูนคิดยังไงนะแต่ว่า คือยังไงอะปูนยังไงอะ
ผู้หญิง
เวมันเวมันเด็ก
เก็ตป่ะ
ถ้าน้ำเป็นเวไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่น้ำก็คิดพี่
มัน
มันเด็กแต่ว่ามันคิดมากคิดน้อยกันตัวเองมากกันตัวเอง
มันน่ารักเว้ย
คือสิ่งที่ปูนปูนอะไรนะ
ไม่คือประเด็นอันนี้เดี๋ยวเล่าเล่าเหตุการณ์ก่อนละกันคือที่มาเออมันอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นคือเราไม่รู้อาจจะเป็นอย่างที่ที่จันบอกว่าเออเหมือนโดนแย่งความรัก ก็ไม่รู้คืออย่างพอพูดเสร็จปุ๊บเหมือนจะไปนอนใช่ป่ะเหมือนมุกก็มาแบบ มามาคุยอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบคือเราก็กอดกันเป็นแบบตามภาษาคือเราเราแบบพี่น้องอ่ะเออ
แล้วเราอยู่นี่เราไม่เคยกอดผู้หญิงเราพูดจริงเราไม่กล้าที่จะทำ
อ๋อเหรอ
เป็นเพื่อนพี่น้องไม่ หรือแบบถ้าอยู่เยอะๆถ้าเขากอดกันหมดก็กอดไว้แต่ถ้าแบบ
ก็ก็ใช่ไงคือทุกคนไม่ได้สองคนคืออยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเลย
กอดกับน้ำคนเดียว
เขากอดกอดกันอยู่แล้วก็เออมุกก็เดินมาแบบเออก็กอดกันก็คือแบบพี่น้องแบบไม่ได้อะไร แต่คือเหมือนกับแบบ เออก็มองมั้ง
คือทุกคนนะคิดว่าตอนนี้ก็เข้าใจว่าพี่อาจจะ
ชอบ
น้องมุกแล้ว แต่ว่าพี่ชอบเวไหม
เออเอาเอาตรงๆ
คือจริงๆถามว่าชอบไหมมัน
ก็พูดไปเลย
มันก็มันมันก็รู้สึกดีคือเวน่ารัก
ไม่ตอนเนี้ยน้องๆว่านะที่ที่แบบเวเป็นอย่างนี้เพราะว่าสถานะมันไม่ชัดเจน
มันหน่วงอะพี่เข้าใจ feel
คือพี่ก็เข้าใจแล้วพี่ทำยังไงอ่ะ
แต่มันก็ไม่มี
พี่จะบอกว่าเว
คิดถึงพี่ปูนคิดถึงฝั่งพี่ปูนว่ามันก็ไม่มีโอกาสที่จะบอกว่าเวจะ
ใช่มันไม่มีโอกาส
อะไรไม่ใช่เรื่อง
แต่
มันยังไม่ถึงเวลาป่ะพี่ความพี่ความรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่แบบว่าจะต้องมาแบบว่า
ชัดเจนอะไร
เออชัดเจนอะไรในเมื่อตอนนี้ทุกอย่างมัน
เรามาทำ
เรามาทำอนาคตของเราอยู่อะ แล้วแบบมันเป็นอย่างเงี้ยคือพี่กลายเป็นรู้สึกว่าแบบ สงสารเว้ยคือสงสารแบบตรงที่แบบเขาต้องเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เว้ย
อยากให้เขาโฟกัสในเรื่องที่เขาต้องทำก็คือฝันของเขา
คือถ้าอย่างนั้น
อยากให้มันเสริมกันไม่ใช่มานั่งแบบดึงกันลงมา
ต้องไม่ทำให้เขารู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่แรกเว้ย
พี่ต้องออกเพราะเพราะทุกคนพูดกับเวก่อนที่จะมาพูดกับพี่แล้วทุกคนพูดกับเวน้ำพูดกับเวแล้ว
เราพูดกันเองด้วย
ใช่พูดกันเองด้วย
เราแต่เวกลายเป็นว่าพอพูดปุ๊บเวจะสร้างกำแพงที่ใหญ่เริ่มเพิ่ม ภายในเวลา
แป๊บเดียว
ห้าชั่วโมงไม่เกินนั้นแล้วเวก็จะเป็นคนถีบกำแพงนั้นลงมาเอง
คือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าปูนผิดนะแต่เหมือนอะปูนก็ทำให้น้องเขารู้สึกอย่างนั้นด้วยไงเข้าใจปะ
ก็เราก็รู้สึกที่อยากจะทำนะไม่ได้แบบว่าคือเรายอมรับว่าเราเออเรารู้สึกดีเราเราทำให้อะไร
แต่แบบบางที
แต่พอวันที่พี่อะไปทำกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่พี่ก็เคยทำอะไรเงี้ยมันก็แบบ
คือถ้าพี่ทำกับน้ำไอเวมันก็ไม่ได้เครียดอะไรทำกับพี่เอมไอเอมก็ไม่ได้เครียดอะไรทำกับแกไม่เครียดอะไรทำกับพี่เหมอลี่ยิ่งไม่เครียดอะไรอีกมุกเป็นคนเดียวที่จะเครียด
ทำไมวะ
มันมันมีอะไร
มันเป็นคนเดียวที่น่าจะมีอะไร
เออคือพี่เขาแบบ
เพราะอย่างน้ำสนิทกับไอเวอยู่ยังไงไอเวมันรู้อยู่แล้วว่ายังไงน้ำก็ไม่คิดกับพี่ปุ๊
เออเอ็มก็ไม่ผิด
เอางี้ดูหน้ามุกว่านตอนเวคุยกับมุก
เออดูหน้าเรดูเวียง ผู้หญิงนี่ก็เข้าใจยากนะ
เราก็ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เรา
ไม่รู้เรื่องเลย
เราก็แบบ
รักให้ให้ไปหมดแล้วตั้งแต่ลีตั้งแต่เป็นน้อง
แล้วผมหันหน้ามองหน้าพี่ภูมิเลยพี่ภูมิ
เราดูเว้ย
คนหัน
เวลาเวลาคนพูดอ่ะมันเวลาคนพูดมันจะมีจุด
ช้าเว้ย
นิดนึงที่แบบไม่รู้อ่ะ
เป็นถึงตรงนี้
เออเราก็เห็น
แล้วพี่คิดดูว่าเขาอยู่ทีมเดียวกันตลอด
ก็นั่นแหละดิ
เออนั่นแหละ
คือเราแบบเฟลมากด้วยอ่ะกลายเป็นเราอ่ะเราผิดเราแบบมัน ก็ผิดอ่ะผิดที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ย
มันไม่ผิดหรอกที่พี่จะเลือกเว้ย
พี่ก็ไม่ได้จะเลือกใคร
ไม่ไม่ไม่เราเข้าใจคือแบบ
ไม่แล้วความรู้สึกที่พี่มีกับเวกับมุกมัน
มันคนละอันกัน
มันคนละอันแต่พี่เข้าใจไหมความที่ผู้หญิงแบบว่า
คือมุกพี่รู้สึกกับมุกเหมือนพี่รู้สึกเอกับจันปะล่ะ
เออ
ไม่ไม่
แต่แค่มันมากกว่าแต่แบบคือรู้สึกในแบบนั้นนะแต่มันมากกว่าคือ
พี่รู้สึกกับเวเอ้ยพี่รู้สึกกับมุกเหมือนกับเวในตอนแรกอีกแป๊บหนึ่งพี่จะรู้สึกกับมุกเหมือนกับเวในตอนนี้
มันจะเป็นลำดับลำดับใช่มันจะเป็นลำดับจริง
ๆพี่เพิ่งมาสนิทกับมุก แต่ยังถ้าพี่สนิทกับมุกกับเวพร้อมกัน
พัง
แต่เอ็มมันดูไม่รู้ว่ามันสนิทกับมุกเพราะไม่ค่อยได้สังเกต
แล้วตอนเนี้ย มันเหมือนคนที่มีมันเหมือนคนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วไปเจอคนอื่นแล้วแบบเก็บ
ไอ้ชอบ
ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วพี่อะ ถ้าพี่อะรักคนแรกจริงพี่จะไม่มี กิ๊กใหม่ถ้ามีถ้ารักแฟนจริงจะไม่มีกิ๊ก
แต่แกก็อย่าไปกดดันปูขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นไม่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตอนนี้พี่ปูนอ่ะเขาอาจจะกำลังเลือกซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเราซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่พี่เขาจะมาอธิบายเราด้วยแต่น้ำอยากจะบอกแค่ว่า คือแล้วตอนนี้เวหนัก แล้วมุกกับเวอาจจะหนัก เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ลองถอยเพราะน้ำบอกเวแล้วเวมันไม่ถอย เออพี่ลองเบาๆ
แต่มุกมันไม่มีอะไร
น้ำห่วงน้ำห่วงเว
คือพี่มุกอ่ะ
แต่ว่ามุกอ่ะไม่มีอะไร
แต่
น้ำว่ามุกก็อาจจะชอบแต่แต่มุกอ่ะ อาจจะไม่แน่ตั้งแต่เมื่อคืนไม่แน่เลยตั้งแต่เมื่อคืนไม่แน่เลยจริงๆแล้ววันนี้มันก็มองแปลกๆแล้วมันก็แปลกๆเห็นป่ะ
ใช่เอ็มเอ็มก็เลยแบบ เออคือปกติน้ำมันอยู่กับเอ็ม get ป่ะแล้ววันนี้เอ็มก็นั่งอยู่แล้วแบบน้ำเอ็มก็มองน้ำแล้วมุกก็แบบหันไปมองน้ำเอ็มก็แบบอ้าวโอเคแล้วก็ยังไง
แต่เท่าที่น้องรู้จักมุกมานานแล้ว
มุกไม่ใช่คน
เออมุกไม่ใช่คนอย่างนั้น
เราก็มั่นใจเลยจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันทำอย่างนั้นไอ้นี่มัน
เฮ้ยเรารู้ว่าจริง
ๆมองแล้วยิ้มนี่คือมอง
ไม่
แกเข้าใจที่ฉันพูด
มันมีเรื่องมันมีเรื่องบางเรื่องอะที่มันแบบ อ๋อ น้ำเข้าใจนะว่าน้ำแบบน้ำอาจจะเคยแบบเนี้ยอาจจะเคยชอบแบบผู้หญิงด้วยกัน
คือไม่ลงเลย
แต่ว่าแบบ น้ำน้ำคิดว่าน้องคิดอะ
คิดกับพี่ไง
อืม
อันนี้ยังไม่รู้นะ
เอออันนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้สังเกต
เดี๋ยวเอาปัญหานี้ก่อนลองดูเราต้องทำยังไง
แต่ลองพี่พี่
รถอะรถ
เหมือนผู้ชายคนหนึ่งบ้างเป็นบางมุม
คือ
ใช่ป่ะ
เขาก็เคยชอบแบบนั้นนะ
โอเค
คือมันไม่ใช่ไม่ มันมันมันอยู่เพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่พูดทอมขนาดนั้นอะแต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเรา นี่คือ character น้ำเว้ยพอน้ำรู้สึกว่าถ้าน้ำมาอยู่กับผู้ชายทั้งหมด น้ำจะเป็นผู้หญิง แต่ถ้าน้ำอยู่กับผู้หญิงทั้งหมดน้ำรู้สึกว่าน้ำจะต้องเป็นผู้ชายน้ำจะต้องเป็นคนที่ดูแลเขาได้น้ำจะต้องเข้มแข็ง น้ำจะเป็น
ไม่แต่เมื่อวานนะเขาก็เขาก็ทำกับจัน
ใคร
มุกอะเขาแต่เขาไม่ปากเขาแก้มใช่ปะตอนที่กอด
ไอ้นี่มันก็หอมแก้มน้ำ
ไม่ใช่
พี่
ไม่คือพี่มุกเนี่ย
คือหรือเอ็มกำลังคิดว่าเขาไม่คิดหรือเปล่าเว้ยเพราะว่า
ไม่แต่คือสายตาที่มุกมองกันคือแบบน้อง คือน้องคือเขาหอมแก้มกันนานแล้วตั้งตั้งแต่วัน
ไม่ไอ้นั้นรู้แต่แบบคือเอ็มอะเป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่หอมแก้มผู้หญิง
แต่คือแบบ
อยู่แล้ว
ผมเหม็นไงก็เลยไม่
ไอไอไม่เหม็นเพิ่งสระโอเคป่ะ
สายตาที่มุกมองเขาแบบมุกมอง
ตายนะพี่
แกรู้สึกเหรอใช่ไหม
คือเขาเป็น
นานยัง
ประเด็นคือ
ไม่มันก็ไม่ได้
เดี๋ยวบอกให้เราบอก
เดี๋ยวพึ่ง
ไปไปไปเดี๋ยวผมดูทางให้
หมายถึงแบบว่าเขาก็แบบ เคยชอบไม่รู้ว่าชอบอยู่หรือเปล่า
เขา
เขาเขาเองอ่ะเขา
จักรจันทร์นะ
เออชอบชอบแบบประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่ใช่เป็นทอมใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ผู้หญิงเลยแบบถึงผู้หญิงห้าวๆแต่ไม่ใช่
อย่าเครียดพี่จริงๆคอนเสิร์ตเราอย่าล่มนะ
ชอบมาตลอดแต่ไม่รู้ตอนนี้เลิกเรียงนะแต่คือเขาก็แบบคือมันมองออกว่าแบบ
มันคุย
คนนี้มองอะอย่างจันมองพี่น้ำถึงจันจะแบบชอบผู้หญิงห้าวแต่แต่มองน้ำแบบพี่อะแต่แบบสายตาที่มองมันจะต่างกันเวลามอง
ดีแล้ว
แต่มาคือแต่ก็ แบบเวลา
ไม่พี่ก็ต้องคุยกับแกดิ
อย่างมันไม่รู้ดิคือสายตามันแปลกๆบางบางทีแบบแบบแบบ
เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรก็ได้คือก็ไม่ปุ๊บแล้วก็แบบเรารู้แล้วว่าเขาไม่โอเค
เขาเป็นคนหนีปัญหา
ไหวเปล่า
ตรงเลยยิง
ใช่ยิงตรงเลย
เราขอโทษเราไม่ได้ทำแบบ
คนหนีปัญหาก็แบบไม่จบ
คือบางทีเราก็ไม่กล้าพูดเนี่ยเพราะเราคิดว่าแบบมันจะกลายเป็นเข้าข้างตัวเองป่ะว่าแบบเขาไอ้นี่กับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเป็นไรก็บอกดิร้องไห้ก็บอก
ไม่แต่แต่ถ้าสมมติว่าสมมติว่าออกไปจากบ้านแล้วอันนี้คนละเรื่องออกจากบ้านแล้วเงี้ยปูนแล้วปูนอ่ะสมมติปูนอ่ะหายไปเลยอย่างเงี้ยเขาแบบไม่โอเคเลยนะ
ยิ่งแบบยิ่งจี๊ดเลยอะจริง
เลยเข้าใจมันจะหายไปไหนวะ
ไม่ใช่หายนะแต่คือแบบเข้าใจว่าว่าคนเราอ่ะ
ตอนเข้าบ้านเนี่ย
พี่ใช่เหอะร้อนแล้วพี่เลิกคุยกันก่อนเข้าบ้านคุยกันเลยว่าเราเลิกคุยกัน
เวยนะ
ไม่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 กับคนคน
บอกว่าจะเลิกคุย
แล้วก็เลิกคุยกันเลย
โหพี่ว่าน้อง
โฟกัสที่
คิดไว้ก่อนเราโฟกัสตรงนี้เรา
เฮ้ยกินข้าวกันดิเดี๋ยวก็ได้เข้าไปข้างใน
หิวเลยอ่ะ
กินเข้าไปก่อน
แบงจันหิวแล้วพี่บอล
กินเข้าไปก่อน
น้องกินอะไรดีครับ
ไม่เป็นไร
ไปเว็บกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเลยจริง
ถึงจะจะเป็นเด็กแต่ก็
เท่าที่เท่าที่
เราบางทีเราอาจจะไม่รู้จริงเราไปพูดแบบมันมันเฉประเด็นไว้ เฮ้ยไก่ปั้นก้อน
วันนี้
โอ้
วัน
โหอะไรไม่รู้
อาทิตย์นี้
วันนี้
ไม่แต่อาทิตย์นี้เร็วนะรู้สึกปะ
รู้สึกเร็ว
ไม่จำวันที่นั่งดูหน้าจอตอนที่คนออกไปได้ จำความรู้สึกมันชัดมาก เหมือน
เพิ่งเกิด
สองวัน
ความรู้สึกมันชัดมาก
วันที่ช้าที่สุดคือวันที่เราทำไม่ดี
ไม่รู้ว่าแบบถ้าสมมติเป็นเอ็มนะเอ็มรู้สึกว่าแบบ เขาอาจจะไม่คิดอะไรนะแต่ว่า
ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ในขณะที่มันทำเสร็จปุ๊บมันแบบแสนดีไป ลูกไปเลยอ่ะไม่สู้หน้า
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
พี่อย่าทำเฮ้ยแต่มีวันนี้มีมุมหนึ่งที่อาจารย์เห็นพี่แบบ แบบเหมือนเลยอะอ๋อตอนอยู่บนเวทีจำได้ละก่อนขึ้นเพลงตีมตาทำแบบมองพี่นาปุ๊บ คือแบบ เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวเข้าใจไหมความรู้สึกเหมือนพี่กลับไปเป็น
ไม่แปลกเลยใช่ไหมครับ
เออจานจาน
ผู้ชาย
จานมองไปคือปกติก็มองพี่เป็นผู้หญิงคือแบบน่ารักอะไรเงี้ยแต่หันไปรอบก่อนเพลงธีมคือแบบ เฮ้ยคือพี่ก็ใส่ส้นสูงนะแล้วพี่ก็ใส่มวยอะ แล้วก็แบบก็เหมือนทอมเลย
ไปคุณไปก็เลยเว็บให้
แล้วแต่เราก็แกะ
แต่ถ้าจะชอบนะมันไม่ได้ชอบน้ำเป็นทอมนะชอบเป็นผู้หญิง
แต่ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่แต่ก็มองพี่เป็น
ไม่ได้ชอบแบบเป็นทอม
พี่เจ็ดคูณสองนะ
คุณแล้วจันชอบพี่น้ำนะแต่แบบไม่กล้าสบตาแต่ไม่แต่ไม่แบบหอมแก้มแต่ไม่กอด ชอบกลิ่นตัวเฉยๆหอมเขาเป็นคนชอบกลิ่นตัว
มาดมกลิ่นพี่มา
กลิ่นพี่ภูมิเขาก็ดม
ใช่ไอพี่พี่พี่ผมว่าหอมพี่ก็เป็นคนชอบดมกลิ่นตัว
เออเหมือนกันเวลาเขาอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยใครกลิ่นตัวหอมเขาจะอยู่ใกล้
ว่าไม่ค่อยอยู่ใกล้พี่เมย์เนาะ
อยู่ใกล้พี่กันแต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้นะ
ถ้าแบบ
โอ้ย
ถ้ามีแฟน
ไม่โดนเล่นนะ
แต่แล้วตัวน้ำก็ชอบซุกเลยพี่ เป็นอะไรที่แบบชอบซุกอะ
ไม่หรอกคนที่เรารักอะไรก็หอม
ไม่ไม่
เลยเพราะ
ไม่ตอนเหม็น
อะไรพี่
ตอนเหม็นก็เหม็น
ตอนเหม็นก็ด่านะอู้ สกปรก แต่มันจะมีกลิ่นคือมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบ sexual อะ
ใช่
กลิ่นเฉพาะตัว
มีเฉพาะตัวแล้วมันจะแรงตอน sexual พอ
พอละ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 
อยู่คนที่เรารักมันจะแบบ ออกมาเอง
อะไรคือเซ็กซี่
อ๋อใช่ใช่ใช่มันจะมีบอกเวลาหายใจอะไรเงี้ยผู้ชายหายใจออกมาผู้หญิงจะแบบ
คุณค่ะ
โหจัง
เขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้เคยเคยเรียนอยู่เหมือนกัน
ฟิโลมอน
มันมีจริงมันมี
มันมีจริง
ประจำตัว
ตอนเด็กๆนะมีแรงมาก
คือ
กลิ่นแรงมาก
กินอะไร
เหม็นเนาะ
กลิ่นเนี้ย
ถ้ากินแบบเราวันนั้นเลยใน
รักแร้อะ
กลิ่นไปเฮียงได้กลิ่นเลย กลิ่นแรงแบบ
กลิ่นตัว
เดินผ่านผู้ชายชอบอ่ะกลิ่นหอม แต่พอยิ่งโตยิ่ง ยิ่งน้อยลงอยู่หอด้วย อยู่กับเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันปนกันไปหมด
อันนี้หอมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดม
อยู่มหาลัยโคตรหอมอ่ะเดินทุกคนหอม
เฮ้ยมองไปนะมองไป
จักรแล้เปียกอยู่
ต้องงี้ โอ้งาน
รักแร้เปียกไหมเนี่ย
ปอห้ามกิน Slurpee
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เองก็ชอบทำตาแปลก
ทีมเราห้ามกินเลย
ไม่ใช่กำลังงงอยู่
ถ้าจะกินนะ
เขาไม่คิดอะไรหรือเปล่าเขาบอกแต่เอ็มก็ไม่จูบปาก
แล้วเรามาฉลอง Slurpee กัน
จะได้กิน
เดินจูบนะ
จริงเหรอ
พี่ไม่
ที่แน่ๆเนี่ย
ไข่เขาแต่พี่ไม่จุ๊บคนที่พี่ไม่คิดอะไรด้วยแต่ปาโดยเฉพาะผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงที่สนิทจริงๆนะไม่ใช่ทุกผู้หญิงทุกคน แบบสนิทมากที่ต้องบอกทุกเรื่องอะ อันนั้นอะ
ตอนนั้นมันเป็นเรื่องเด็กๆที่เคยทำเว้ยเด็ก ๆ มัธยมมต้น
สนิทมากมีแบบเพื่อนพี่ตอน
อย่างเงี้ยมต้นมปลายต่าง
มีมี่สนิทมากแต่ไม่ไม่เคยที่แบบมีอารมณ์แบบอะไรอย่างไม่มี
มต้นอะเคยที่เราทำท่าเป็นแบบว่าเฮ้ยเราสนิทกันมากจนสามารถแลกลูกอมกันทางปากได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่
แต่ว่าคือนั่นมันคือเรื่องของเด็กมต้นเข้าใจปะ
ไม่งั้นก็ชัดเจนไปเลยว่าพี่น้อง แล้วก็ให้เขาโฟกัสเรื่องนี้ไปเลย เข้าใจปะ
แต่พี่แกก็จะติดตกไปเลยนะติดตกคือ
จิตตกแต่มันก็เจ็บแต่จบปะวะ มันคือวันนี้แล้วมันก็หยุดไปเลย
เจ็บ
มันก็คือ
ใช่ไหม
เออ
ที่ผมลากให้แล้ว
ต้องเจ็บเท่าใดก็
สมมติเอ็มชอบพี่เมย์สมมติ มันคือ
เหม็นจักรแล
ที่บ้านดูอยู่
เฮ้ยคู่รักคู่รักจักรแลเหม็น
น้ำคือมันไม่ได้เหม็น
เราก็ไม่ได้เหม็นนะเว้ย
มันไม่ได้เหม็นคือวันนั้นอะมัน
โหวันนั้นเราก็ได้กลิ่นใครไม่มีผู้ชายต้อง
บอล
โอ้โหนอน
บอลบอล
พี่รักแร้พี่เปียก
อีปอยจักรแลเปียก
เปียกแต่ไม่เหม็นนะ
สมมติเอ็มชอบพี่เมย์
มันเป็น
แล้วแบบพี่เมย์ก็ให้ความหวังไปเรื่อยๆอะ
เหงื่อ
มันกินตรงนี้
เอ็มก็จะรู้สึกแบบ
อันนั้นมีที่วาง
ก็ดี
กินด้วย
แต่พอเขาไปไอ้นี่จัดเอ็มก็จะหน่อยอีกละ
เออ
เอ็มก็จะแบบว่าหน่อยหน่อยหน่อยแต่ถ้า
แบบไปเยอะไป
มา
อีน้องมันจะน่า
สมมติเนี่ยแต่ถ้าสมมติพี่คุยกับพี่แล้วพี่บอกว่าไม่
อย่าไปอีกแม่แม่
บอกว่าเออเอ็มแบบพี่ไม่พี่แบบเฮ้ยเอ็มก็คุยเสียใจไปสามวันแล้วก็กลับมา ก็คือจะไม่ยุ่งกันแล้วอะไม่ยุ่งเลย
นั่นแหละประเด็นมันอยู่เนี้ยไม่อยากไม่ยุ่งกันอ่ะมันคือ
พี่
แต่ถ้ามันเป็นทางเดียวมันก็ต้องทำมาใช่ปะ
โอ้ย
เอ็มนะกับแฟนเก่าเอ็มนะเลิกกันอะสักตอนแรกเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้ปะถามจริง
หลังมาเลยคุยกัน
สักปี
เว้นแต่เรื่องไม่ดีเลย
เอ็มไม่คุยกับแฟนเก่าเอ็มเหมือนกันเอ็มไม่คุย
คุยก็เรื่องไม่ดีหมด
เพราะเพราะเอ็มเพราะถ้าถ้าดีไม่เลิก
อีกอีก
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปเลยพี่เมย์ออกไปนั่งตรงนี้ไป
แต่แฟนเก่าปูนทุกคนปูนสามารถโทรไปคุยได้หมดเลย
เออกินเมื่อคืนเรา
แฟนเก่าปูนทุกคนปูนสามารถโทรกลับไปคุยได้หมดเลย
เอ้า ไข่
ยังมีโทรมาแบบเฮ้ยติด เอ เอฟ หรอ
ไข่ลูกอะ
เฮ้ยแบบเก่งจังเลยอะไรเงี้ย
แล้วแต่ว่า
มันอืมคือเรา
ว่าถ้ายังรักอยู่คุยไม่ได้แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรแล้วคุยได้
รักดิยังรักอยู่ทุกคน แต่มันรักในแบบไหนอ่ะมันรักในแบบว่าเอออย่างน้อยเราก็เคย
พี่เป็นผู้ชายแบบ
แต่เอ็มอะยังรักในแบบเดิมเอ็มเลยไม่คุย
พี่เป็นผู้ชายที่ถึงเนื้อถึงตัว
แต่ปอนเนี่ย
เออใช่
ใช่ไหม
ไม่ไม่พี่ปอนน้อยกว่า
เราเลยเราเลย
เจ้าชู้จริง
พี่ปอนน้อยกว่า
ใช่ปอนเจ้าชู้
เป็นคนเจ้าชู้มากจริงๆแต่
แต่มันไม่มั่วซั่ว
แต่แบบมันเลือกเวลาที่จะทำได้เว้ย
กลายเป็นม้วนตัวอยู่
ไม่จริงๆคนเราอ่ะเราจะทำนิสัยกับแต่ละคน
ถ้าสมมติว่าน้ำเป็นนิสัยเหมือนเวอีกคนนึงอะ
อืม
น้ำก็เป็นเหมือนเวนะพี่ เนี่ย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 แล้วอยู่ๆก็มา เนี่ยมันใช่เรื่องมา
เข้าใจพอจะเข้าใจ
เฮ้ยอร่อยจัง
เจ๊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 ช้อนช้อนช้อน
ช้อนน้อง
แล้วเรามาคุยกับเวอะไรวันนี้ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็
เอาให้จบก่อนเอาให้วันคอนเสิร์ตวันนี้ก็
วันนี้
วันนี้อย่าไป
นั่น
ใช่เดี๋ยวไม่มีสมาธิ
วันนี้อย่าไปคิดอะไรมาก
ได้คุยแล้วไม่ออกหรอกปูนเวเนี่ยอยู่ก่อน
เอ อไม่มีใครออกหรอก
ก็ดีสิ
ใช่
ไม่คือมาตรงเนี้ยไม่อยากให้คิดเรื่องแบบเนี้ยเพราะว่ามันผิดจุด
Yes
มันผิดจุดมาก
It's very happy
ถึงเอ็มจะชอบพี่เมย์ไงก็ต้องเก็บความรู้สึกไว้ข้างในใช่ไหม
เอ็มเอาก้อนไปกินไหมเอาก้อนไปกินนะไม่ได้กินไก่
ทำไมทำไมพี่
ของทีสี่รู้จักปะ
ทำไมเอ็มชอบพี่มันผิดเหรอ
ผิดเว้ย
ทำไม
เพราะพี่ก็ชอบเอ็มเหมือนกัน
อยากลืมเพราะอะไรนะพี่
เพราะพี่ก็ชอบเอ็มเหมือนกัน
ฮัลโหล
เล่นกันไปกันมาแต่พี่เมย์คือหนูว่าล้อเล่นนะคะหนู
เพราะว่าน้ำมาชอบพี่ปูนไง
ยัง
คือหนูอะล้อเล่น
เออ
ล้อเล่น
อืม
วันนี้ก็มาวันนี้ก็มา
เออเดี๋ยวหนูจะส่ง
นี่นะหาปลาป้ายไฟบอกว่าไอ้ไอ้โง่ด่า
ชอบมาก
อะไรนะ
น้ำเป็นคนตรงๆมาคุยง่ายมาคุยง่ายแต่เรื่องนี้ไม่อย่าเพิ่งอย่าล้อเล่น อย่าทำอย่างนั้นอย่ายังอีก
เดี๋ยวปูนคิด
ทำไมสู้ไม่ได้เหร
ยอมแพ้เนี่ย
คือคนในนี้ถ้ามันไม่มีแฟน แล้วมันไม่ใจแน่วแน่ มันก็ง่ายแบบหมายถึงว่ามันก็
นี่แค่สองอาทิตย์เองนะ
มันก็รู้สึกกันง่ายเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันอะพี่
แค่สองอาทิตย์เองนะ
บอสใหญ่อะ
เอาจริงปูนยังเคยชอบพี่ภูมิเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ
เฮ้ย
เพราะว่าที่รู้สึก
เมื่อกี้
รู้สึกไวเพราะว่ารู้จักกันมาก่อน
ขอร้องขอร้องให้อยู่ในผู้หญิงหกคนดีกว่าไหม
โอเคโอเค
นะขอร้องอย่าไป
แต่ปอนจริงๆก็ได้อยู่
ไม่ใช่
นะพอแล้วลูกมันมันแผ่รังสีมาได้แบบว่า ไม่ได้มันไม่ได้ชอบอะ
ปากแห้งเลยปากแห้งเลยปากดำปีเลย
ทำไมพี่
ปากแห้ง
ของปูนแห้ง
อยากปากแดงว่าเดี๋ยวตบให้
โอ้โหเนี่ย
ปากแตก
โอ้โหนะนะ
เมื่อวานน่าพูดมากพูดมากกว่านี้
ตาเจ้าชู้ไม่ค่อยอยากมองตามัน
เออ
ตาปกติแล้ว
ปกติมากเลย
นะเอาอีกละ
ไหนอ่ะ
สาวอยู่เฉยๆก็โดนหกไหนหวี
ตาเจ้าชู้
ไอปอนในประวัติเยอะผมให้หน่วยสืบสวนสอบสวนราชการนะของของสหรัฐ
โอ้โหไม่ต้องแค่แบบทำเป็นไม่แค่ไม่ได้สนใจอะไรยังรู้เลยอะ
ชีวิตผมไม่มีอะไรหรอก
อยู่กับมันแค่แบบครึ่งวันแบบไม่ได้สนใจมันอะไรมากมายยังรู้เลยแบบโอ้โหมันจะอะไรเยอะแยะเนี่ย
เออเยอะแยะไหม
ด่าไม่ไม่ด่านี่โทรศัพท์นี่ก็โอ้โหขาดไม่ได้เลยเนี่ยต้องตอบทุกคน everybody ตลอดเวลา
เออจะบอกว่าเวลาแบบมีอะไรบอกนะรีบบอกคือ
คือไม่มีโอกาสบอกหมายถึงว่าเรานั่งคุยกันเนี่ยแต่ว่าไม่รู้จะพูด
เรื่องนี้ใช่ไหม
มันยังไม่มีอะไร
แกมันไม่ใช่
เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรก็วางเนี่ยเราจะได้พิงไง
ไม่คือบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันจะพูดยังไงปะวะเพราะว่าก็รู้ว่าแกไม่ได้ผิดแบบผิด
ไม่มีใครผิด
เออไม่ได้ผิด
แกส่งของผิด
เพราะว่ามันใกล้มันใกล้ชิดอะมันไม่มีใครคนอื่น
ยอมยกใจให้เธอไป
ยกตัวเมื่อวานเราแขนแทบหักอ่ะ
โอ้โห
ระหว่างใครยกเรา
เราดิดิ
ตัวหนักไหม
ยังหนักเลยเรายกกันสามคน
แต่รู้สึก
ใครหนักที่สุดรู้ไหม
คิวกับปอนอ่ะโห
ปอนยังไม่เท่าไหร่เพราะปอนยกหลายคนป่ะ
ตอนไอเว ตอนไอเวอะ
เฮ้ยเวหนักมากนะ
จริงเหรอ
เรายกเรายก
บ้า
เรายกหลังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งตรงนู้น
ไม่ตอนที่ไอเวเราไม่มีตอนนั้นคนยกใครอยู่ก็ไม่รู้แล้วไอเว
น้องกินหน่อยไม่ได้เหรอ
ทีหลัง
มีเราเว้ย
น้ำแบบเรา
เออใช่สามสี่คนเองอะที่ยกอะ
อะไรเนาะ
แต่เราเออเราชอบมาเป็นจังหวะตรงแบบคนเป็นกูกับคนแรกอะแล้วคนที่สองคือแบบเรายังไม่ถึงคนตัวแรกอะแล้วคนที่สองอยู่ข้างเราเราก็ต้องแบบ
พี่ภูมิมากเลยอะหนึ่งปุ๊บแบบล้มไปโดยที่ไม่มองอะไรแบบจะถึงพื้นอยู่แล้วอะ
มันไม่มีอันนี้
พี่ภูมิแบบทิ้งตัวแบบอย่างเงี้ย
พี่ภูมิไว้ใจ
พี่ภูมิทิ้งตัวมากอะ
ก็เหมือนแบบพอปูนปุ๊บ
มันเปลี่ยน
นั่งนั่งมองชื่อปูนมาเอาปูนไป
ไป
เออคือไม่ได้รู้ว่ามีคนไปรับเราไปแล้ว
แล้วเป็นหนึ่งเว้ย
ตอนน้ำหนัก
คือก่อนที่เป็นเวย์อ่ะเขาเรียกเหมือนเขาเรียกเมย์เว้ยใช่ป่ะ
ไอเวลง
อืมงงมากเลย
ใช่เหรอ
เออเหมือน
ก็แบบงงอ่ะ
กำลังจะลงเลย
โอ้ยเหนื่อยแทนชีวิต
ตอนพี่ก็
ตอนที่สองคนเนี่ยใครนะมุกกับใครไม่รู้เขาเรียกคนหนึ่งก่อนมุกกำลังไปรับมุกปล่อยเลย
เออเออพี่มุก
เออมุกกำลังไป
เขาอยู่ข้างๆพี่มุกเลยเขาอยู่ข้างๆพี่มุกเลย
สองแล้วแบบไปปล่อยพอดีอ้าวลวงกันเฉยเลยจ้ะ
พี่มุกวิ่งนะ
ล่วงล่วง
ล่วงด้วยกันให้เรา
ได้ละไอ้ตอนไอ้ปอนกับเวย์อะ
เออยิ่งพร้อมกันอีก
ไอ้เวย์มันตีอยู่หัวไอ้ปอนพี่นี่แบบพี่เสียวของแกมากเลย
จริงโดนไม่ได้นะ
คำเดียวเลยแบบไอ้ไอ้น้องมันชอบบ่นแบบของผมผมจะเสื่อมของผมจะเสื่อมของมันชอบบ่นอย่างเงี้ยแล้วนะแบบ
อะไร
มันแบบมันมีพระมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นไอ้เวย์ตี
ตีนอยู่บนหน้า
เออนั้นแบบอุยตายแล้วไอ้น้องมันจะต้องแบบ
นั่งเครียดอีกแน่
จะเครียดแบบน้องของน้องแบบก็แค่แบบคือ
ๆของพี่รู้เรื่องพวกนี้เคยลงนาหน้าทองปะ
อะไรนะ
เคยลงนาหน้าทองปะ
ลงนาหน้าทองเลย
หน้าหน้าทองที่ที่อยุธยาลงหมอ ไม่ใช่หมอเขาเรียกอะไรนะวัดวัดเดียวกับ วัดเดียวกับพวกมาริโอ
แล้วมันมันเป็นอะไรเมตตาเหรอ
เออเป็นเหมือน
มหานิยม
เออก็เหมือนแบบลงก็เหมือนแบบก็เราอาชีพเรามันต้องใช้อ่ะ
มันพี่ลงตรงไหน มันนานแล้วคนนี้ลงตรงไหนตรงหัวเหรอ นานปะ
แป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีตอนนั้นไปกับเพื่อนที่อยู่ไออยู่ค่ายใหญ่อะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องน้ำเอง
ตายเลยเป็นไง
ให้ตายเหอะโรบินเฮ้อ ไอ้น้องกินแต่น้ำเหรอโห ขอกินน้ำหน่อยดิ
แต่ว่าน้ำ
แต่น้ำเผื่อพี่ด้วยนะ
แล้วผมใส่หมวกเหมือนจอนนะ
ไม่เหมือนพี่เบียร์เฮ้ยจริง
คนนั้น
ทำไมไม่
เหมือนเหมือนเหมือนจอมโจรคิดหล่อไหมจอมโจรคิด
เหมือนพม่า
อย่าพูด
เออ ขอโทษโทษ
เว้ย